สวัสดีครับ ผมเซลล์โชคนิสสันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวตัว New Navara เอส แอล นะครับ ก็เป็น King Cab เนาะเป็น King Cab ก็ตัวนี้ราคา หกแสนเก้าพัน บาท ถามว่า หกแสนเก้าพัน บาทมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ กระจังหน้าสีดำนะครับผม ไฟแบบธรรมดานะครับ เนาะแต่ดีไซน์เนี่ยโคตรหล่อ เน้นสีดำ เน้นสีดำตัดกับสีตัวรถมากเลยนะ เอาจริงๆตัดกับสีตัวรถมากเลย อ่ะไปจุดต่อไปนะครับ เนาะดูด้านข้าง เดี๋ยวพาดูห้องโดยสารหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทธรรมดาเนาะเป็นกุญแจรีโมทแบบปกติ นี่นะครับ ก็ถามว่าตัว low ตัวนี้เป็นตัวตัวแบบ ไม่ใช่ low สุดอะแต่ถามว่ามันได้อะไรมาบ้างนี่ ดีไซน์พวงมาลัยก็เขายังให้ใหม่เนาะแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยก็ดีเหมือนตัว ตัวแบบสูงๆนั่นแหละ เหมือนกัน เพราะว่าเขาถูกปรับปรุงมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่แล้วอ่ะ เป็นตัวที่แล้วอ่ะ อย่างโปรโฟที่ผมรีวิวอ่ะ มันจะกดที่ฝาถังได้เลยเนาะ เวลาเปิดเติมน้ำมัน แต่ตัวนี้ยังมีที่กดอยู่ด้านในอยู่นะครับ แล้วก็มาที่เรื่องของหน้าจอเป็นหน้าจอแบบเดิมนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษไปจากนั้นของตัว เอส แอล นะครับ ก็คือหน้าจอ เจ็ด นิ้วนี่เขาให้มาตั้งแต่ตัว low เลยเนาะ ไม่ต้องไปรอซื้อตัว Caliber หรืออะไรเลย ตัวนี้จะได้หน้าจอ เจ็ด นิ้วมาเลย ทัชสกรีนด้วย อ่า เชื่อมต่อ iPhone นี่ Apple CarPlay นะครับ เนาะ เบาะ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์ หก เอ็ม ที นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าปกตินะครับ แต่เพิ่มลวดลายนิดหน่อย ครับผม แล้วเรามาดูที่ช่องแคปกันบ้าง นี่นะครับ ด้านหลังนี่ ช่องแคป แอร์ตอนหลังก็ยังคงมีให้อยู่นะครับ เนาะ แอร์ตอนหลังมีให้อยู่ นี่คือห้องโดยสารเขานะครับ ยังกว้างเหมือนเดิม เนาะ โอเคไปจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนะครับนี่ ตัวนี้นะครับผมรอปล่อยรถเวลาบ่ายโมงนะครับที่ถ่ายคลิปอยู่ก็ตอนนี้วันที่ยี่สิบหกเดือนธันวานะครับหก สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ คันนี้รอปล่อยตอนบ่ายเนาะเดี๋ยวลูกค้ามีเลิก มาตอนบ่าย ก็ให้เป็น กระบะ liner แท้ของนิสสันเลยนะครับนี่ นิสสันคือข้อดีมันเป็นยังไงก็คือของแท้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะหนาหน่อยนะครับ liner เขาเนี่ย เนื้อเขาจะหนาหน่อย ก็แน่นอนนะครับหนาแล้วก็ต้องทน ด้านท้ายนะครับนี่ ด้านท้าย สำหรับตัว เอส แอล นะครับจะไม่มีกันชนท้ายมาให้เนาะ แต่ตัวเนี้ยผมได้แถมให้กับลูกค้านะครับกันชนท้าย ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เอาจริงๆมันสวยนะแม้จะเป็นตัวโลอ่ะ สวยจริงๆ น้ำมันนะครับก็รองรับ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ได้เนาะเหมือนกับทุกรุ่นแหละ ที่ปรับปรุงใหม่นะตอนนี้ อันนี้ก็คิ้วกันสาดนะครับก็แถมให้ แถมให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าคนนี้นะครับก็มาจากมอเตอร์เอ็กโปนะครับแล้วก็ได้สอบถามกับผม ทันใดนั้นประมาณสิบห้านาทีเขาได้ขับรถมาโทรคุยกันสิบห้านาที ตั้งแต่เขาโทรมาสิบห้านาทีนะครับก็ ตัดสินใจขับรถมา มาจองเลยทันที ตกลงทำสัญญากันเรียบร้อยก็ประมาณ เอ่อ ประมาณอาทิตย์กว่าเขาก็รับรถเลยเพราะว่าอย่างแรกอันนี้เป็นรถรถแรกๆนะครับ รถแรกๆเลยรถแรกๆเลยลูกค้าก็ได้ใช้ก่อนเลยนะครับสำหรับตัว New Navara เอส แอล เป็นไงครับสวยไหมเอ่ย อ่า ด้านหน้าก็จะมี กล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ แถมให้เลย หลายอย่างคือหลายอย่างคุณลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งจากข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราดูรถกันอีกรอบนึงนะครับ ถ้าถามว่าคันนี้ติดตั้งอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ อย่างแรกคือติดตั้ง กล้องถอยได้ ตัวนี้นิสสันเดินสายไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดตั้งในเรื่องของ นิสสัน Connect Service นะครับ ที่ติดตามตัวรถ นิสสันเขามองในตัวเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบเน้นใช้งานหรือผู้ผู้ประกอบการที่จะซื้อรถไปทำธุรกิจของเขานะครับ แล้วให้ลูกน้องขับอะไรประมาณนี้ แต่อยากได้ความปลอดภัยอยากรู้ว่ารถอยู่จุดไหน ก็สามารถติดตั้งเพิ่มในส่วนของ นิสสัน Connect Service ได้ที่คันนี้นะครับ นิสสันทำมาให้แล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากออกรถยนต์นิสสันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ สามารถสอบถามผมได้ ทักเข้ามาทาง YouTube หรือ Facebook ก็ได้นะครับ เพจนิสสันบ้านบึงชลบุรีแยก เอ็น สิบหก by เซลโชคนะครับ อืมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ